นิทานไทย
ราชวงศ์แห่งความลับ เป็นเวลากว่า 4,000 ปีแล้ว ที่กษัตริย์และราชินีปกครองอาณาจักรของตน สายเลือดพวกเขาสืบทอดทายาทรุ่นสู่รุ่น เช่นเดียวกับอาณาจักรแซงเกรล เอเลนอร์ ราชินีผู้ครองอาณาจักรกำลังวุ่นวายกับการส่งต่ออำนาจให้แก่ลูกสาวของเธอ ซีเลีย เจ้าหญิงผู้เลอโฉม แต่น่าจะนอนหลับมากกว่าตอนนี้ ทุกคนออกไป ราชินีเอเลนอร์ประสงค์จะบรรทม อีกแล้ว เอาแต่หลับท่าเดียวเลย ข้าไม่รู้ว่านางจะปกครองดูแลบ้านเมืองได้ยังไงถ้าเอาแต่โกรนแบบนี้
ยืนตัวตรงพะยะค่ะเจ้าหญิงซิเลีย ยืดอกเชิดหน้ากล่าวคำพูดของท่านเท่าที่จำได้ด้วยพะยะค่ะ
ในฐานะผู้สืบทอดบัลลังก์เป็นเกียรติแก่ข้าอย่างยิ่งที่สืบทอดตำแหน่งในท่านแม่กับการเป็นเจ้าหญิง
ไม่ท่านรับตำแหน่งเป็นราชินีสิ ตอนนี้เป็นเจ้าหญิงอยู่แล้วอีกรอบ
ในฐานะผู้สืบทอดบัลลังก์เป็นเกียรติแก่ข้าอย่างยิ่งที่สืบทอดตำแหน่งท่านแม่กับการเป็นราชินีซีเลียแห่งแซงเกรล
เยี่ยมมากพะยะค่ะต่อไปเป็นช่วงคำถามเรามาฝึกตอบคำถามกันดีกว่า คำถามข้อแรก ภารกิจแรกของท่านในฐานะราชินีคืออะไร
ข้ามีแผนในงานเพิ่ม อัตราจ้าง
ข้าราชบริพารในวังเจ้าหญิงเฮ้ยอีกรอบเริ่มใหม่แต่แรก ขึ้นค่าจ้างข้าราชบริพารตั้งแต่วันแรกเลยเหรอเป็นประเด็นที่น่าสนใจเลยทีเดียวเจ้าหญิง
เจ้าชายลีโอโพ
ซีเลียที่รักเจ้าโตขึ้นมากล่าสุดที่ข้าเจอเจ้าเจ้าตัวเล็กกว่านี้และพ่อเจ้ากษัตริย์จูเลียนก็ยังอยู่
แน่นอนทุกอย่างเปลี่ยนไปแน่ในเมื่อท่านจากไปทั้ง7 ปีแล้ว
ฮ่าก็ช่วยไม่ได้นี่นา สำหรับเรื่องนั้นข้าให้ท่านจัดการเองเลยแล้วกันถ้าต้องการข้าก็สั่นกระดิ่งได้เลยพะยะค่ะ
ท่านกลับมาจริงๆแล้วใช่ไหมพวกเราคิดถึงท่านมากเลย
การถูกเนรเทศมันดีมากเลยเชื่อหรือเปล่า โชคดีที่มันมีกำหนดวันพ้นโทษและข้าก็กลับมาแล้ว อยากรู้ว่าแม่เจ้าจำได้หรือเปล่าว่าได้ส่งข้าไปตั้งแต่แรก ปล่อยข่าวที่ข้าเพิ่งได้ยินเมื่อไม่กี่วันนี้
นางป่วยมาก ทำงานหนักร่างกายอ่อนเพลียเกินเยียวยา วันหนึ่งนางจึงต้องนอนเป็นหลายๆชั่วโมงนะ
หวังว่านางจะดีขึ้นในเร็ววัน แต่เท่าที่ข้าเห็น วังเตรียมจัดงานราชาภิเษกให้เจ้านี่นา บางทีมันอาจไม่ใช่สิ่งที่ราชินีเอเลนอร์ที่รักของเราจะทำได้
ทรงพระเจริญ
ใช่ ทรงพระเจริญ เจ้าหญิงข้ามาที่นี่พร้อมข่าวร้าย ข้าขอพูดเลยได้หรือเปล่า
เชิญเลย
ต้องขอโทษด้วย แต่เจ้าไม่ใช่ทายาท ยังมีอีกคนที่รอชิงมงกุฎ
ไร้สาระข้าคือลูกคนเดียวนะ
น่าจะเข้าใจผิดแล้วล่ะ เจ้าเด็กไร้เดียงสา เจ้าไม่ใช่ลูกคนเดียว
ท่านข่มขู่การสืบทอดมงกุฎของข้าเหรอ กบฏ เขาคือกบฏ ทหาร
มันขึ้นอยู่กับเวลาแล้วล่ะ เจ้าหญิง นับวันรอละ มันมีเวลาของมันเหมือนกับราชินีนั่นแหละ
ท่านไม่มีวันชิงไปจากข้าได้หรอก มาคิดดูแล้วเราก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ แต่ข้าก็ยังต้องใช้คบเพลิงส่องสว่างแล้วใช้สองมือค้นหาเอกสารเก่าๆ เจ้าคงคิดว่าตอนนี้คือสมัยยุคกลาง เอกสารราชาภิเษกเอกสารราชาภิเษก เจอแล้ว โอ้ให้ตายสิสร้างงานเพิ่มให้ตัวเองอีกแล้วเนี่ย เอกสารลับเหรอ ขอดูหน่อยนะ เจ้าหญิงซีเลียไม่ใช่ทายาทตัวจริง พี่สาวคนโตกล้าได้ยังไงมาปล่อยข่าวลือในห้องของข้า ราชวงศ์ที่คู่ควรกับบัลลังก์คือข้า ข้าไม่ยอมให้เจ้าสงสัยเรื่องชาติกำเนิดของข้าหรอก ออกไป อย่ามาขวาง ข้าต้องคุยกับท่านแม่ ท่านหลับอยู่เพคะ ข้าต้องคุยกับนาง เดี๋ยวนี้ ท่านแม่ ฝ่าบาทเพคะ ตื่นเถอะ ได้โปรด ใครนะโอ้มีอะไร ซีเลียลูกรัก เจ้ามาที่นี่ ถึงเวลาอาหารกลางวันแล้วเหรอ ไม่ใช่ท่านแม่ ข้ามีเรื่องสำคัญที่ต้องคุยกับท่าน มีข่าวลือว่า
เราต้องขอแทรกรายการปกติด้วยข่าวด่วนประเด็นร้อนข่าวจากพระราชวัง ข่าวลือแพร่ไปทั่วว่าเจ้าหญิงซีเลียไม่ใช่ผู้สืบทอดบัลลังก์ที่แท้จริง เกิดคำถามกับวงตระกูลนี้ หลังจากญาติของเขาที่ถูกเนรเทศไป7 ปีก่อนได้กลับมาพร้อมรู้ว่ายังมีทายาทอีกคนของราชินีเอเลนอร์เกิดก่อนเจ้าหญิงซีเลียอัปเดตประเด็นนี้เพิ่มเติมช่วงข่าว5 โมง
ถ้าท่านแม่บอกไม่ได้ข้าก็จะหาคำตอบเอง ข้าจะเป็นราชินี ไม่ใช่ใครอื่น หรือเปล่า โธ่ท่านแม่ ท่านทำอะไรลงไป ในรูปนี้ไม่ใช่ข้าแต่หน้าเหมือนข้ามาก ออเรเลีย ข้าว่าไม่จำเป็นต้องปิดบังท่านอีกต่อไป นี่คือญาติของท่าน นางเสียชีวิตในกองเพลิง ญาติเหรอ นี่คือรูปที่เหลือของออเรเลีย เกือบจะถูกไฟไหม้ไปแล้ว น่าสงสารนะ ที่ต้องจากไปด้วยเหตุแบบนี้สำหรับตอนนี้เนี่ย ได้โปรดให้แม่ของท่านหลับเถอะ หญิงในรูปนั้นไม่ใช่ญาติข้าหรอก พี่ข้าต่างหาก พี่สาวคนโต คนที่ข้าไม่รู้มาก่อนจนไม่กี่นาทีนี้เอง โอ้ไม่นะ
นอนดึกเหมือนกันนะพวกเรา
บอกข้าว่านางคือใคร บอกข้านะ
เจ้าหญิงออเรเลียของเอเลนอร์ ทายาทสืบบัลลังก์ตัวจริง ลูกสาวคนแรกของราชินีเอเลนอร์
ทำไมถึงเก็บไว้ที่หอจดหมายเหตุ
ก็ด้วยเหตุผลเดียวกัน
นี่เป็นของปลอม ท่านทำแบบนี้เพื่อจะชิงบัลลังก์เป็นของตัวเอง
เจ้าคิดไหมว่าทำไมข้าถึงถูกเนรเทศล่ะ เพราะข้าไม่เห็นด้วยกับพ่อแม่เจ้าเหรอ เปล่า เป็นเพราะข้ารู้ความลับเข้านะสิ
ข้าไม่เชื่อท่าน
และพวกเขาก็ไม่เชื่อเจ้า
บอกความจริง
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 บังอาจมาก ในฐานะผู้สืบทอดบัลลังก์ข้าต้องได้รับเกียรติเทียบเท่าท่านแม่ข้า อรุณสวัสดิ์ซิเลีย ราชินีบอกความจริงข้าที ออเลเรียคือใคร ข้าไม่ใช่ผู้สืบทอดที่แท้จริงเหรอ ได้โปรด โอซิเลียลูกรัก ข้าเสียใจที่เรื่องเลยเถิดมาแบบนี้ จับมือข้าที ก่อนที่ข้าจะแต่งงานกับพ่อเจ้ากษัตริย์จูเลียน ข้าได้พบชายนามว่าโจเซฟ เรารักกัน เรามีลูกด้วยกันออเรเลีย เด็กที่งดงามสมบูรณ์แบบแต่ ทางสภาไม่ยอมรับการแต่งงานของเรา เราจึงแอบแต่งงานและมีลูกกันลับๆ เราเลี้ยงดูแบบหลบซ่อนจนถึงวันที่ไม่สามารถหลบซ่อนจากโลกนี้ได้ ข้าแยกทางกับโจเซฟและแต่งงานกับพ่อเจ้า เขาต้องการตัวออเรเรียและอยากซ่อนนางเอาไว้ แต่มันไม่ดีต่อตัวนาง หลายปีผ่านไป วันที่เกิดเหตุไฟไหม้ กษัตริย์จูเลียนคิดว่าถึงเวลาพาออเรเลียหลบหนี ให้นางปลอดภัยใช้ชีวิตได้ปกติ เขาพานางไป แล้วเขาก็ปล่อยข่าวลือว่านางถูกไฟคลอกตาย ข้าน่ะไม่พบนางอีกเลยตั้งแต่นั้น เขาบอกแค่ว่านางน่ะปลอดภัยดี จดหมายลับจากออเรเลีย <gasps> ลงวันที่ไว้3 เดือนก่อนนี่นา
เจ้าหญิงซีเลีย หญิงที่ข้าตามหาตัวอยู่ สื่อได้เรียกพวกเขาเข้าประชุม และท่านจะต้องพูด
ข้าไม่พร้อม ข้ามีเรื่องอื่นต้องทำ ข้ามีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ
ไม่มีอะไรที่จะสำคัญไปมากกว่าการรักษาตำแหน่งบัลลังก์ของท่านนะ
ท่านไม่รู้อะไรหรอก เจ้าหญิงซีเลียประชาชนอยากรู้กันแล้วท่านคือทายาทตัวจริงหรือเปล่ามีใครอื่นก่อนหน้าท่านบอกความจริงมา ความจริงคือข้าไม่ใช่ทายาทตัวจริง
โอ้
อะไรนะโอ้ตายแล้ว
โห
จริงเหรอ
เอาจนได้ ข้ามาพร้อมที่จะประกาศ หญิงคนนี้ไม่ใช่ทายาทสืบบัลลังก์ที่แท้จริง นางคือคนหลอกลวง นางก็บอกเองแล้วไง ราชวงศ์พวกนี้ชักจะมากเกินไปแล้ว ข้าไม่เคยคิดทำเรื่องล้อเล่นหรอก
อย่างที่ข้าได้พูดไป ข้าไม่ใช่ทายาทที่แท้จริง มีคนอื่นก่อนหน้าข้าแม้จะไม่รู้จักชื่อนางก็ตาม มันเจ็บปวดที่ต้องบอกความจริงกับพวกท่านและข้าไม่แน่ใจว่าจะผ่านมันไปได้หรือเปล่าจนเมื่อสักครู่นี้เอง ข้าอาจไม่ใช่ทายาทที่แท้จริงโดยสายเลือดแต่ข้าใช้ชีวิตเพื่อการรับใช้และถ้าข้าเกิดมาเพื่อเป็นผู้นำข้าจะต้องให้เป็นไปตามสัจจริงไม่ใช่ปิดบัง ข้าอาจไม่ใช่ทายาทคนต่อไปแต่ข้าอ้างสิทธิ์ในบัลลังก์ด้วยตัวข้าเอง ข้าจะเดินทางตามรอยท่านแม่และนำพาบ้านเมืองสู่ความยิ่งใหญ่ต่อไป ข้าจะเป็นราชินี และไม่มีใครมาหยุดข้าได้